มงคลที่ 4 การอยู่ในถิ่นอันสมควร เป็นเมืองกรุงทุ่งนาหรือป่าใหญ่ ทางมาไปครบครันธัญญาหาร มีคนดีที่ศึกษาพยาบาล ปลอดภัยพาลควรอยู่กินถิ่นนั้นแล
จักระ เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่ากงล้อ ซึ่งเป็นลักษณะของลำแสงที่แผ่ออกมาเป็นวงคล้ายกลีบดอกบัว มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 นิ้ว ลำแสงที่มีลักษณะคล้ายกลีบดอกบัวนี้ จะหมุนอยู่ตลอดเวลา ก่อให้เกิดสีสันต่างๆเหมือนประกายไฟ มีสีต่างกันออกไป จักระในร่างกายมี 7 จุด ผู้ที่ผ่านการกระตุ้นจักระและฝึกสมาธิมาอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้จักระหมุนวนรับพลังจักรวาล ที่อยู่รอบตัวเราเข้าสู่จักระทั้ง 7 และหากสามารถพัฒนาอำนาจจิตให้สูงขึ้น ก็จะสามารถมองเห็นรูปร่าง แสง สี และการหมุนได้อย่างชัดเจน จักระทั้ง 7 มีดังต่อไปนี้ จักระที่ 1 มูลทานจักระ ตั้งอยู่ระหว่างอวัยวะสืบพันธุ์กับทวารหนัก เป็นพื้นฐานของพลังชีวิต มีหน้าที่ดูดซับพลังคุนดาลินีจากโลก คุนดาลินี คืองูไฟ โดยปกติแล้วจักระนี้จะไม่มีการกระตุ้นอย่างเด็ดขาด เพราะอันตรายต่อระบบการทำงานของร่างกาย สีที่สัมพันธ์คือสีแดง มีสีเส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่ 1 คือ ทับทิม โกเมน จักระที่ 2 สวาทิฏฐานจักระ ตั้งอยู่ที่ปลายกระดูกสันหลังใต้ก้นกบ เป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับพลังงานทางเพศและความเชื่อมั่นในตนเอง มีหน้าที่กระจายพลังที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือต่อมสืบพันธุ์ สีที่สัมพันธ์คือ สีส้ม มี6เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สองคือ โกเมนสีส้ม คาเนเลียนสีส้มแดง จักระที่สาม มณีปุระจักระ ตั้งอยู่บริเวณสันหลังที่ตรงกับบั้นเอว มีความเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมด ผลิตโลหิต เป็นศูนย์กลางของอารมณ์ดิบ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือต่อมหมวกไต สีที่สัมพันธ์คือ สีเหลือง มี10เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สามคือ บุษราคัม ซิทริน จักระที่สี่ อนาหตจักระ ตั้งอยู่กลางกระดูกสันหลังระดับที่ตรงกับหัวใจ เป็นศูนย์รวมของความรัก ความเมตตากรุณา ความเสียสละ การพัฒนาจิตใจ ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมไทมัส สีที่สัมพันธ์คือ สีเขียว มี12เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่สี่คือ มรกต เพอริโด จักระที่ห้า วิสุทธิจักระ ตั้งอยู่ตรงกระดูกต้นคอ เป็นจักระที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หอบหืด โรคที่เกี่ยวกับผิวหนัง ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมไทรอยด์ สีที่สัมพันธ์คือ สีน้ำเงิน มี16เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่ห้าคือ ไพลิน เทอร์ควอยซ์ ลาปิสลาซูลิ อความารีน จักระที่หก อาชนะจักระ ตั้งอยู่กลางหน้าผาก เป็นจักระที่เปรียบเหมือนดวงตาของปัญญา เป็นจุดกำเนิดของญาณหยั่งรู้ เป็นตาที่สาม เป็นพาหนะแห่งญาณวิเศษสำหรับการติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมใต้สมอง สีที่สัมพันธ์คือ สีคราม มี96เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่6คือ อมีทิสต์สีม่วงคราม โซดาไลม์ จักระที่7สหัสธารจักระ ตั้งอยู่กลางกระหม่อม เปรียบเป็นมงกุฎดอกบัว เป็นศูนย์ควบคุมทุกจักระในร่างกาย เป็นสถานที่รับพลังแห่งจักรวาล และกระจายไปทั่วร่างกาย ต่อมที่สัมพันธ์กับจักระนี้คือ ต่อมเม็ดสน สีที่สัมพันธ์คือ สีม่วง มี 972 เส้นแสง อัญมณีที่สัมพันธ์กับจักระที่7คือ อมีทิสต์